สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้าวันนี้ท่านผู้ชม ตามที่ ผลรางวัลในงวดวันที่สองพฤษภาคมเนาะ งวดที่แล้วที่ออก หนึ่งหนึ่งหก ก็ มาดูใน ตัวเลขที่เราได้ให้ไปเนาะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่หก ซึ่ง หลักร้อย ได้หนึ่ง สอง สี่ หลักสิบได้ หนึ่งกับสี่ หลักหน่วยได้ห้า หก แปด ผลรางวัลออกหนึ่งหนึ่งหก ก็เข้าตรงตามหลักเนาะในงวดที่หกนี้ ก็ ออกที่หนึ่ง หนึ่ง หก ก็เข้าไป เป็นงวดที่หกในชุดสามตัวบนเนาะก็เดี๋ยวมาดูย้อนหลังสักนิดนึงเนาะท่านผู้ชมก็ในงวดที่หนึ่งนี้งวดแรก อ ออกที่สามเก้าห้าก็เข้า ในสามตัวตรงหลักร้อยสามหลักสิบเก้าหลักหน่วยห้า งวดที่สองออกหกศูนย์สามก็ เข้าไปที่หลักร้อยเลขหกหลักสิบเลขศูนย์หลักหน่วยเลขสามแล้วก็งวดที่สาม ออกหกสองหกก็หลักร้อยเลขหกหลักสิบเลขสองหลักหน่วยเลขสาม งวดที่สี่ออกสี่แปดหนึ่ง ก็ หลักร้อยเลขสี่หลักสิบเลขแปดหลักหน่วยเลขหนึ่งแล้วก็จะมี เฉพาะเลข งวดที่ห้า ออกห้าเก้าแปดก็หลักร้อย เป็นเลขห้าแต่หลักสิบกับหลักหน่วยสลับกันเนาะ ก็ไม่ได้เข้าตรงตามหลักก็ยัง เข้ามาในชุดสามตัวบนเหมือนเดิมแล้วก็มางวดที่หกนี้ออกที่หนึ่งหนึ่งหก ก็เข้าตรงตามหลักเหมือนเดิมเนาะเพราะว่า ในชุดสามตัวบนของเราก็มาที่หนึ่งหนึ่งหก ตามต่อใน งวดที่เจ็ด ก่อนที่จะไปดูในงวดที่เจ็ดท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูคำเตือน อของทางช่องก่อนสักนิดหนึ่งเนาะก็ คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอันนี้ก็จะเป็น คำเตือนของทางช่องเนาะว่า ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่า สูตรทุกสูตรตัวเลขทุกตัวเลขจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น อ่ะก็เดี๋ยวมาดูสูตรคิดคำนวณกันเลยเนาะท่านผู้ชม ในสูตรคิดคำนวณของเราจะใช้ทั้งหมดสามสูตร อ่ะ ก็จะมาดูสูตรตรงนี้ สูตรแรกเราจะใช้ตำแหน่งหลักพัน บวกด้วยตำแหน่งหลักหน่วย บวกได้เท่าไหร่ก็จะไปบวกหนึ่งคงที่หนึ่งครั้งสองคงที่หนึ่งครั้ง ก็จะเป็นผลลัพธ์ทั้งหมดสามตัว ส่วนสูตรที่สองใช้ตำแหน่งหลักร้อยหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยสองครั้งบวกด้วยหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง ได้ผลลัพธ์บวกด้วยหลักสิบล่างหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกด้วยสามคงที่หนึ่งครั้ง ได้ผลลัพธ์ตัวที่หนึ่งก็มาบวกคงที่สามอีกหนึ่งครั้งก็จะได้ผลลัพธ์หลักสิบสองตัว ส่วนสูตรที่สามใช้ตำแหน่งหลักสิบบนบวกด้วยหลักสิบล่างบวกด้วยค่าคงที่เก้าได้ผลลัพธ์ตัวที่หนึ่งก็จะไปบวกค่าคงที่หนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วก็สองอีกหนึ่งครั้งเนาะก็จะเป็นหลักหน่วยอันนี้ก็จะเป็นของงวดล่าสุด จะเป็นการคำนวณของงวดล่าสุดของงวดวันที่สองพฤษภาเนาะออกที่หนึ่งหนึ่งหกก็เข้าไปที่หนึ่งหนึ่งหกตรงนี้ไปเป็นงวดที่หกต่อมางวดที่เจ็ดท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาคำนวณสดๆให้ท่านผู้ชมได้รู้กันก็ในงวดที่หกก็จะเอาผลรางวัลที่หนึ่งมาตั้งเนาะในงวดที่เจ็ดผลรางวัลในงวดนี้มาตั้งก็ผลรางวัลออกที่เก้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งหกสองตัวล่างเป็นหนึ่งเจ็ดอ่าสูตรแรกตำแหน่งที่เราจะใช้เราจะใช้ตำแหน่งหลักพันก็จะเป็นศูนย์บวกด้วยตำแหน่งหลักหน่วยบนก็จะเป็นหกก็จะเป็นศูนย์บวกหกได้หกบวกค่าคงที่อีกหนึ่งก็จะเป็นเจ็ดบวกคงที่อีกสองก็จะเป็นเก้าอ่ะในสูตรหลักร้อยได้ที่หกเจ็ดเก้าต่อไปก็จะเป็นหลักสิบก็เอาเก้าแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดตั้งเหมือนเดิมก็จะเป็นสูตรที่สองหลักสิบก็จะเป็นตำแหน่งหลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักร้อยก็เป็นเลขหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่ง บวกด้วยหลักหน่วยบนสองครั้งก็จะเป็นหก บวกหกบวกหก บวกด้วยหลักสิบล่าง หนึ่งครั้งก็จะเป็นบวกหนึ่ง บวกด้วยค่าคงที่สาม ก็จะเป็นหนึ่งบวกหก ได้เจ็ด หกบวกหนึ่งได้เจ็ด ก็เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่ สี่ไปบวกกับอีกสามก็ได้เจ็ด หลักสิบได้เจ็ด บวกสามคงที่ ก็ได้ศูนย์หลักสิบบนได้เจ็ดกับศูนย์ ต่อมา ก็จะมาหาหลักหน่วยกันก็เอาสาม รางวัลที่หนึ่งตั้งเหมือนเดิม แล้วก็สองตัวล่าง ตำแหน่งที่เราจะใช้ จะใช้ตำแหน่งหลักสิบ บนก็จะเป็นหนึ่ง บวก สิบ ล่างก็เป็นหนึ่ง บวกด้วยเก้าคงที่ ก็จะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกเก้าก็ได้สิบเอ็ด ก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกด้วยค่าคงที่อีกหนึ่งก็จะเป็นสอง สองบวกค่าคงที่อีกสอง ก็เป็นสี่อ่าหลักหน่วยก็ได้หนึ่ง สอง สี่ อันนี้ก็จะทำได้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับในงวดที่เจ็ดนี้ เดี๋ยวนะงวดที่เจ็ด หลักร้อยทำได้ หก เจ็ด เก้า หลักสิบทำได้ เจ็ดกับศูนย์ หลักหน่วยทำได้หนึ่ง สอง สี่ ก็ตามนี้ท่านผู้ชม ถ้าจับคู่ เดี๋ยวนะ จะ เหมือนงวดก่อนหน้านี้ไม่ได้จับคู่ให้ท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็น ชุด แบบนี้ให้ท่านผู้ชมเลยแต่ว่าในงวดนี้เดี๋ยว จับคู่ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก่อน เนาะเผื่อท่านผู้ชมท่านไหนอยากจะ เอ่อ น่าจะมีบางท่านให้จับให้เนาะ ก็ ตั้งไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นหลักร้อย หก หกเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดสอง หกเจ็ดสี่ แล้วก็ หก หกศูนย์หนึ่ง หก ศูนย์สอง หก ศูนย์สี่ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น ในชุด ชุดแรก ต่อไปก็จะเป็นชุดที่สอง เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ดสอง เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สี่ อ่าอันนี้ก็ จะเป็นอีกชุดหนึ่ง อ่าต่อมาก็จะเป็นชุด เก้า เก้าเจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดสอง อ่าเก้าเลขเก้า เก้าเจ็ดสี่ เก้า ศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สอง แล้วก็เก้าศูนย์สี่อ่ะ จับออกมาแล้วท่านผู้ชมก็จะเป็นเลขชุดนี้ ก็เดี๋ยวถ้า เมื่องวดนี้เดี๋ยวจะ เน้นให้ท่านผู้ชมดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเลขอีกชุดหนึ่งมาทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเพื่อเป็นการประกอบในการตัดสินใจในชุดสามตัวบน แต่ว่าสำหรับในชุดนี้เดี๋ยวท่านผู้ชม จะขอ เน้นให้ท่านผู้ชมไว้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมถึงเน้นในชุดนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเลขอีกชุดหนึ่งมาเทียบให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ก็ถ้า ชอบเนาะก็จะมีในชุดนี้ เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสอง แล้วก็เก้าเจ็ดสี่ในสามคู่นี้ท่านผู้ชมอันนี้เป็นชุดที่ชอบเนาะ แล้วก็เหมือน หลักสิบบนในงวดนี้น่าจะเป็นเลขเจ็ดน่าจะเป็นตัวนี้ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่ได้ไปรับชมรับฟังใน ชุด วิ่งบนตัวเดียวเนาะที่ทางช่องได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก่อนหน้านี้ หลักสิบบน ความที่น่าจะเป็นไปได้หลักสิบบนก็คือเลขเจ็ดเนาะแต่ก็มีโอกาสที่จะ มาในตำแหน่งหลักหน่วยบนก็ได้แต่ก็มีโอกาสน้อยเพราะว่าตามสูตร ถ้าท่านผู้ชมได้ดูเนาะก็ตามสูตรตามสถิติเลขเจ็ดจะมาในตำแหน่งหลักสิบบนแล้วก็ ซึ่ง ทำแล้วในสูตรนี้ก็ตรงตาม สูตรเลขวิ่งบน ของคลิปที่แล้วเนาะก็เป็นเลขเจ็ดก็เลยจะเน้นให้ ส่วนที่มาของหลักร้อยเลขเก้าเนาะท่านผู้ชมก็ เลขเก้าก็จะมีอีกสูตรหนึ่งมาทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะว่าทำไมหลักร้อยถึงเป็นเลขเก้า แล้วก็ถ้าเน้นไป ในชุดสามชุดนี้ถ้า เน้น เน้นสุดก็น่าจะเป็น เก้า เจ็ดสี่กับเก้าเจ็ดหนึ่ง สาม สองชุดนี้เนาะอันนี้ก็ให้เป็นชุดรองไป อันนี้ก็ สำหรับในชุดสามตัวบนท่านผู้ชมก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนชื่นชอบก็สามารถที่จะนำไปเสี่ยงโชค ลอตเตอรี่ได้เลยเนาะ ก็ ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่า สูตรทุกสูตรตัวเลขทุกตัวเลขจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ รับชมรับฟังกันเท่านั้นเนาะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด เอ่อก็ ในชุดนี้ ก็ขอให้ไปต่อในงวดที่เจ็ดเนาะในชุดสามตัวบนนี้เพราะว่าตามสถิติแล้วก็เข้ามาทั้งหมด หกงวดแล้ว งวดล่าสุดก็เข้าที่ชุดนี้ ในชุดสามชุดนี้ก็ขอให้ไปต่อในงวดที่เจ็ดแล้วก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคนเนาะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมรับฟังเข้ามาที่ทางช่องเรามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้ ทำ ในสูตร อื่นๆเนาะให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเดี๋ยวในคลิปต่อไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาลงในแนวทาง สูตร เลขวิ่งอีกชุดหนึ่งเนาะจะเป็นชุดบนแล้วก็จะเหมือนที่ได้บอกกันก่อนหน้านี้ว่าจะมาทำให้ดูว่าทำไมถึงเป็น เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสอง แล้วก็ เก้าเจ็ดสี่ ที่เน้นให้ในชุดนี้ เนาะก็หลังจากนั้นก็จะทำให้ เป็นชุดสองตัวล่างตรงๆก็จะเป็นสูตรใหม่มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเนาะก็จะเป็น อีกสูตรหนึ่งที่เพิ่งคิดค้นขึ้นมาอ่ะ โอเค สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดี รวยๆถูกหวยกันทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ